ปิดท้ายวันนี้ครับไปดูภาพงานวันเกิดของลูกฮิปโปชื่อดัง"หมูเด้ง"นะครับที่มีแฟนคลับทั้งรุ่นเล็กรุ่นใหญ่จากทั่วประเทศไปร่วมฉลองไปพร้อมกันโดยทางสวนสัตว์เปิดเขาเขียวได้นำเค้กผลไม้ขนาดยักษ์ไปเสิร์ฟให้"หมูเด้ง"และ"แม่โจน่า"ได้กินกันแบบอิ่มหนำสำราญเลยครับนี่ครับพี่เลี้ยงช่วยกันยกเค้กผลไม้ครับฉลองวันเกิดครบรอบ1 ปี ให้กับ"หมูเด้ง"นะครับแต่กว่าที่"หมูเด้ง"จะขึ้นมาจากน้ำคุณผู้ชมครับแหมเขาบอกว่า ท่ามกลางแฟนคลับเนี่ยขึ้นที่มาดูความน่ารักของเจ้าฮิปโปแคระตัวน้อยตัวนี้นะครับนอกจากทางสวนสัตว์เปิดเขาเขียว นอกจากนี้นะครับสวนสัตว์เปิดเขาเขียวเนี่ยเขาจัดกิจกรรมชวนแฟนคลับร่วมกันร้องเพลงอวยพรวันเกิด และมอบเค้กวันเกิดให้กับ"หมูเด้ง" ด้วยนะครับพร้อมขับจัดขบวนพาเหรด
เดี๋ยวสักครู่นะคะ ใครที่มีเด็กๆค่ะเด็กๆเข้าฟรีด้วยนะคะเด็ก
มาสคอตสัตว์ป่าสุดน่ารักร่วมสร้างสีสันและบรรยากาศกันด้วยครับอีกหนึ่งไฮไลท์ครับ ของงานเขาบอกว่า
นี้นำอยู่ที่
คือการประมูลรอยเท้าของหมูเด้งคุณผู้ชม
15,000มาอีก
รอยเท้าของหมูเด้งตอนอายุ 3เดือนนะครับจบราคาประมูลที่
ไม่ถึง 10 นาทีแล้วค่ะ กะละมังใบโปรดของหมูเด้งพร้อมกับโบแดงสบายใจ
700,000 บาทครับคุณผู้ชม เฉพาะรอยเท้านะครับ
น่ารัก
รวมถึงกะละมังใบโปรดของหมูเด้งที่มีผู้ประมูลไปได้ในราคา
รูปภาพความน่ารักของหมูเด้ง 70,000 ค่ะ ตอนนี้ลอยเท้าอยู่ที่ 70,000 นะคะ
50,000 บาท
Bid if you want to
กับภาพแรกเกิดของหมูเด้งที่คุณแจ็คแฟนฉันประมูลไปได้ในราคา
bid ได้เลย จากหมูเด้ง
160,000 บาทครับสำหรับงานวันเกิดของหมูเด้ง
1 2 3วิดีโอ
จัดกันไปถึงวันที่ 13 กรกฎาคมเลยนะครับคุณผู้ชมน้องๆหนูๆผู้ปกครองนะครับที่อยากจะพาเด็กๆ
1 2
ไปชมความน่ารักและร่วมฉลองวันเกิดให้กับหมูเด้งกันได้นะครับก็ไปกันได้ครับสวนสัตว์เปิดเขาเขียวเปิดให้เด็กๆเข้าชมฟรีด้วยครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนปรบมือค่ะ
เป็นความสุขของน้องๆหนูๆและผู้ใหญ่ก็มีความสุขไปด้วยนะครับกับกิจกรรมนี้
สำหรับวันนี้นะคะยินดีต้อนรับทุกท่านเลยค่ะเข้าสู่งาน Happy
และทั้งหมดนี้คือ NBT ทั่วไทยนะครับเสาร์อาทิตย์พบกัน 5:30 นนะครับส่วนจันทร์ถึงศุกร์กลับมาพบกัน 5 โมงเย็นครับหลากหลายเรื่องราวทั่วไทยเข้าใจง่ายเข้าถึงทุกพื้นที่วันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ